สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆพอดีว่า ไอ้ไม่มีเวลาเนาะเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ท่านใดชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยติดตามนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสามกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับสามตัวสี่ สามหกนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ลาวสามัคคีนะครับ VIP ให้ไปที่เลขหกกับเลขสอง รูดไปที่เลขสองนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม สามตัวหกสองหนึ่งนะครับ นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะสองศูนย์ สองหนึ่ง หกหนึ่งนะครับลาวสามัคคี VIP ส่วนลาวอาเซียนนะครับผมคืนนี้ สองกับหก สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ หกสี่ หกแปด หกเก้า สองสี่ สองแปด สองเก้านะครับสามตัว สองหก แปดนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะหกแปด หกเก้านะครับแล้วก็ แปดเก้านะครับผมสำหรับแนวทางสามลาวของเราเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ก็ขอให้ แนวทางนะครับที่แอดวางให้นะครับเฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับแนวทาง ลาว อาเซียนวันนี้นะครับก็ ขอให้หกมาเนาะนะครับขอให้หกมานะครับชอบหก หกแปดเนาะนะครับสำหรับลาวอาเซียนนะครับส่วน ลาวสามัคคีก็มีสามเนาะสามหกกับสามแปดนะครับผมสำหรับเลขสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับผมคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆที่เข้ามารับชมติดตามโชคดีนะครับสวัสดีครับ